Welcome to Goodison Park.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
Please welcome Manchester United
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ครับนั่นก็คือเอเวอร์ตันเจอ
and Everton. Here's the Everton lineup.
กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่
Number 1,
กูดิสันพาร์คครับ
Jordan Pickford. Number 20,
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันนะครับโอ้โหบอกเลยว่าน่าจะสนุกแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับทั้งเอเวอร์ตันเลยทั้งแมนยูเลยฟอร์มกำลังดูเดือดเลือดพล่านร้อนแรงกันเลยทีเดียวคัลเวิร์ตเลวิน
Coleman. Number 5, Michael Keane. Number 6, Allan. Number 21, Andre Gomes.
ครับ
And number 19,
เดือนที่แล้วเขาคือผู้เล่น
James Rodriguez.
ยอดเยี่ยมประจำเดือนที่แล้วนะเดือนที่แล้วเดือนอะไรวะไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่เขาคือ Player of the Month นะครับในเดือนที่แล้วเดือนนี้ยังไม่บอกนะครับคาร์โล อันเชลอตติตัดผมหัวโล้น skinhead เลยทีเดียวเชียว แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับกัปตันทีมแมนยูนะครับผม ต้อง นำลูกทีมนะครับมาเจอกับเอเวอร์ตันในวันนี้ที่บอกเลยว่าเอเวอร์ตันนี่ฟอร์มเริ่มเป๋แล้วครับ เป๋จริงนะตอนนี้เอเวอร์ตันรั้งอยู่ที่อันดับที่ 4 ของตาราง Premier League อังกฤษนะครับผม เพิ่งแพ้ทางด้านเซาท์แฮมป์ตันมาสำหรับเอเวอร์ตัน ดูนะครับของเจ้าบ้านกันก่อนเลย เอเวอร์ตันครับมาระบบ 4-3-3 นะครับเป็นระบบที่คาร์ล อันเชลอตติใช้กับเอเวอร์ตันในชุดนี้นะครับแล้ว line up ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนยูได้อันโตนี่มาซิยาวกลับมาแล้วมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย ทางด้านโอเลกานาโซชาต้องกุมศึกหนักเจอเอเวอร์ตันครับที่ตอนนี้ฟอร์มเก่งของเขาในต้นฤดูกาลหายไปแล้วสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ ก็อาจที่จะขาดคาร์เบิร์ตเลวินที่ติดโทษแบนใบแดงแล้วแต่ว่าวันนี้กลับมาลงสู่สนามแล้วครับสำหรับริชาร์ลิสัน นะไม่ใช่คาร์เบิร์ตเลวินนะขออภัย นะที่โดนใบแดงเป็นริชาร์ลิสันนะครับผมโอ้โหลูกนี้บาบิซาก้ากวาดได้สวยแล้วก็ บอลอยู่ที่ ฟานันส์ให้มาที่มาติช โอ้เหมือนมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับสำหรับริชาร์ลิสันครับนอนยังไม่ลุกเลยแต่ผู้ตัดสินยังไม่เห็นนะฮะ บ็อกบาให้กับฟานันส์ บูโน่ฟานันส์ มาที่กินวูดครับอันโทนี่มาซิยาวสายมีรัชฟอร์ดต้องคืนก่อนที่มาติช โซชากลับมาใช้เนมิยามาติชนะครับโอ้โหแล้วคอสมาลูกนี้เสียบอลไปเลยครับ มีเสียงสัญญาณนกหวีดอ้าวริชาร์ลิสันน่าจะไม่ไหวเลยครับในเกมวันนี้ครับเพียงแค่5นาทีล้มกองไกลกับพื้นเลยครับสำหรับริชาร์ลิสัน โอ้เป็นงานหนักของเอเวอร์ตันเลยเมื่อตัวรุกตัวสำคัญของเขานะฮะมีอาการบาดเจ็บ เกมเริ่มไปแค่5นาทีแรกครับนี่จังหวะนี้ครับเหมือน บาบิซาก้าที่ไปเข้า ทั้งบอลทั้งคนครับทำให้ริชาร์ลิสันเจ็บไปแล้วก็เป็นเบอร์นัร์ดที่ลงมาแทนริชาร์ลิสันครับ โอ้น่าเสียดายสำหรับแฟนบอลทอฟฟี่เอฟเวอร์ตัน คู่นี้ก็จะเตะกันเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับเวลาวันเสาร์นะฮะอีกไม่กี่วันนี้เองนะครับผม ทั้งสองทีมนี้ครับเจอกันทั้งหมดนะฮะ16 ครั้งนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์แต่กำชัยไป36 ครั้งครับเอเวอร์ตันชนะแมนยูแค่9 ครั้งครับแบ่งกันเสมอ11 ครั้งครับในฤดูกาลที่แล้วครับ2 นัดเลยนะครับ2เลกเลยแล้วดูจังหวะนี้ก่อนจังหวะนี้ของแมนยูแรชฟอร์ดมองหาแรชฟอร์ดไปเองยิงเรียบร้อยครับ1-0จากมาคัสแรชฟอร์ดครับผม โอ้โหมานิ่มๆครับโซโล่เดี่ยวโชว์เพื่อนเลยครับมาคัสแรชฟอร์ด ลูกนี้บอกเลยไม่ต้องให้ใครมาช่วยครับเล่นเองโซโล่เองดีกว่าครับโอ้แล้วดูนี่จังหวะทางด้านมีน่าพยายามที่ไปพิงแรชฟอร์ดแต่ไม่กล้าฟาวล์ครับฟาวล์กลัวจุดโทษแน่นอนแล้วพลิกไปพลิกมาเข้าช่องอารันก็จิ้มไม่ถึงนะครับอารันเข้าไม่ทันครับแรชฟอร์ดง้างเท้าและยิงมาแต่ไกลครับหมดซีเซฟครับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ1-0ขึ้นนำเร็วเลยฮะ อาจจะเป็นการเสียขวัญกำลังใจครับทางด้านเพื่อนร่วมทีมอย่างริชาร์ลิสันครับมีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ออกไปนะครับผมทำให้สมาธิของเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเอเวอร์ตัน ลองย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้วนะครับของทีมนี้นะครับเจอกันทั้งหมด2ครั้งนะครับก็เลข1เลข2เลขแรกเลขท้ายฤดูกาลจะพูดว่าไงดีนะครับเลข1เลข2นะครับแบ่งกันเสมอ1-1ทั้งคู่นะครับทั้งโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือกูดิสันพาร์คก็เสมอกัน1-1หมดเลย
Gone over the touchline for what will be a throw-in.
จะบอกไปไม่ได้เลยนะครับทางด้านเอเวอร์ตันนี่ก็แพ้มา2นัดแล้วแพ้เซาท์แฮมป์ตันแพ้ทางด้านนิวคาสเซิลแล้วส่วนแมนยูครับแบ่ง ไปเป็นแพ้ทางด้าน อาร์เซนอล1-0ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเองครับวันนั้นก็คาบ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเชลซี0-0นะครับ
His opponents here.
เป็น2เกมล่าสุดของทั้ง2ทีมนะที่ผลงานยังไม่ชนะใครเลยนะครับ
Breaking at pace with menace. Well, it looked highly promising, but it
เราดูครับคาร์เวอร์เลวิน ให้มาที่เบอร์นาร์ดสวยครับมาเลยครับตัวเล็กจี๊ดจ๊าดจะปาดให้ก็ไม่ถึงก็ติดลูกชอ
needed to be.
เขี่ยขึ้นหน้ามาเป็นคีนครับมงให้กับดุคเร เจมให้กับดุคเรอารันเล่นกับโกเมสครับดุคเรมาที่เจมส์ ฮาเมสโรดริเกซฮาเมสโรดริเกซเข้าซ้ายไหลมาที่โกเมสอันเดรโกเมสให้กับอารัน อันเดรโกเมสยิงเลยติดครับและ ผู้ตัดสินจับเป็นแฮนด์บอลครับไม่ต้องมี VAR ก็แม่นยำพอสมควรเลยนะครับจังหวะนี้ น่าเสียดายครับเป็นจังหวะยิงจ่อๆจ่อๆแต่ว่ายิงไปแล้วก็โดนมือของตัวเองครับสำหรับทางด้านอันเดโกเมส เปิดขึ้นหน้ามาครับดีเคอาโอ้หมุนหนุนมาเลยครับฟานันส์แล้วมาซิยาวเร็วด้วยครับอันโตนีมาซิยาวยิงเลยติดเซฟครับพิกฟอร์ดต้องปัดครับผมไม่ปัดอาจจะเข้าแน่นอน โอ้โหเอาแมนยูนี่มาดุจริงๆครับแม่วันนี้ต้องมาเก็บ3แต้มกับโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้ครับโอ้แต่ว่าเซฟดีครับทางด้านพิกฟอร์ด ยังคงเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษมือหนึ่งนะครับผมสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ด
He's driven in the corner.
โอ้เปิดมาเป็นทางด้านน่ะ ลูก ดินนะฮะที่มงเคียงมา
Well, when you sit off like this, you invite pressure.
ชอ ให้กับป็อกบา รอป็อกบา มาที่เมสันกินวูดครับคืนที่ป็อกบาเมสันกินวูดอีกครั้งหนึ่งเข้าซ้ายและจ่ายให้กับมาซิยาว อันโตนี่มาซิยาวพลิกอีกแล้วมีหน้า วันนี้มีหน้าเล่นผิดฟอร์มไปนิดนึงเลยครับแต่ว่าการตบเข้ากลางแต่ว่าทางด้านจอร์แดนพิกฟอร์ดนะฮะถือว่าออกมาตัดบอลได้อ่านเกมขาดครับจอร์แดนพิกฟอร์ด
Greenwood. Well read to put an end to that attack.
โกเมสยกให้คาเวอร์เลวินครับใช้ความเร็วของเขาคาเวอร์เลวินจ่ายมาที่เบอร์นาร์ดให้ดูฮูเล่ยิงไปยังติดบล็อกลูชอครับ
Danger.
อเล็กซ์เทเลสนะครับผมตอนนี้นะฮะ ก็ยังคงเป็นสำรองในเกม Premier League อยู่นะครับผมไม่รู้ว่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงได้ตอนไหนเนี่ยแฟนบอลแมนยูก็อาจจะอยากได้อยากลงเหลือเกินนะแต่ว่าถ้าลูกชอครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับในพักหลังๆนี้ตั้งแต่อเล็กซ์เทเลสมานะฮะ โอ้ยยกมาลูกนี้ก็เสียของครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตั้งแต่จากผู้รักษาประตูอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ด โอ้โหดีนครับโมให้มา ดีน ให้มาที่เบอร์นัร์ด อันเดโกเมส อารัน อันเดโกเมสครับขึ้นหลังมา ดีน อันเดโกเมสครับ ยังต่อเนื่องครับหาจังหวะเปิดต่อเนื่องครับ และยกมาลูกนี้บอบิซาก้าหม่งวืดไปแต่ว่าเลนเดเลิฟถือว่าซ้อนดี บอบิซาก้า มาที่ ป็อกบาบรูโน่ ฟานันส์ แรชฟอร์ดครับจังหวะนี้แรชฟอร์ดเอาบอลลงได้สวยมาแค่แรชฟอร์ดอีกลูกหรือเปล่าหักเข้าหักยังไงแม่มีหน้าจิ้มเลยครับจังหวะนี้ อารันพาบอลขึ้นหน้าไปแล้วอารันเห็นครับอารันต้องกลับมาให้ที่โรดริเกส เจมส์ให้ที่อารัน มาแล้วจะเปิดโค้งมาแม่มันลึกเข้ามือดีอาไปเลยครับ สำหรับแฟนบอลแมนยูครับเจมส์ที่เก่งที่สุดไม่ใช่เจมส์ฮาเมสโรดริเกซนะครับเป็นแดเนียลเจมส์ นะฮะเป็นมุกของทางด้านแฟนบอลแมนยูนะครับผมมุกนี้เจมส์ที่ดีที่สุดไม่ใช่ เจมส์โรดริเกซหรือว่า ไอเจมส์เชลซีครับที่ชื่อว่า ไม่ใช่แดเนียลเจมส์เป็นแดเนียลเจมส์เป็นเจมส์ที่เก่งที่สุดครับ สำหรับเจมส์มิลเนอร์ก็ยังไม่เก่งเท่าแดเนียลเจมส์นะครับผมเป็นมุกเฉพาะทางนะฮะเราดูจังหวะนี้กรีนวูดจะไปเองแม่สุดท้ายก็เสียบอลให้กับทางด้านเอเวอร์ตันดึกคูเร่ให้กับอารันยกเร็วครับเบอร์นัดเอาบอลลงได้สวยนะแม่จะหลอกไว้เป็นซาร่าหรือเปล่าแต่ว่าจังหวะนี้คาเวอร์เลวิน เห็นเบอร์นัดขอแต่คาเวอร์เลวินไปเองเห็นดึกคูเร่คาเวอร์เลวินให้อันเดโกเมส มาที่เบอร์นัดโกเมส โกเมสเสียบอลเลยครับ และสวนกลับของแมนเชสเตอร์แต่ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับยังเคาะบอลกันแดนกลางแต่ว่าสกอร์ยังเป็นของแมนเชสเตอร์แต่ที่ขึ้นในเอเวอร์ตัน1-0นะครับผมต้องมาติดตามครึ่งหลังกันเลยว่าทั้งสองทีมนี้บทสรุปจะเป็นยังไงหรือว่าจะเป็นแมนยูที่เก็บ3แต้มกับโอลด์แทรฟฟอร์ดได้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นทางด้านกูดิสันพาร์คครับที่จะแบ่งแต้มกันหรือว่าจะกูดิสันพาร์คเนี่ยครับจะแบ่ง3แต้มอะไรของกูวะเนี่ย ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย เส้นการของบอลครับตกเป็นของทางแมนเชสเตอร์แต่ที่เยอะกว่าเอเวอร์ตัน 5% ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ครองบอลนะครับ 55% ส่วนทางด้านเอเวอร์ตันครองบอลแค่ 45% ครับโอกาสยิงเอเวอร์ตัน2ครั้งตรงกรอบ1ครั้งครับส่วนทางแมนเชสเตอร์แต่ยิงทั้งหมด3ครั้งครับตรงกรอบ1ครั้งครับเป็น1ประตูนะครับผม ถือว่าโซชา ต้องเร่งทำผลงานให้ แมนยูดีขึ้นครับไม่งั้นเก้าอี้เด้งแน่นอนครับ ถ้าเด้งปุ๊บเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากโปเชติโน่ครับสำหรับแฟนบอลแมนยูที่อยากได้เหลือเกินครับ อารันให้มาที่ดูคูเร่ ถึงลูกชอครับ ชอต้องโอ้โหนึกว่าจะคืนครับแต่ยกให้กับบรูโน่ ฟานันส์ มาซิยาว คืนที่มาติชครับ โซชากลับมาใช้กลางคู่นะครับเนมยามาติดกับพอลบ็อกเบอร์ นะครับผมไม่มีเฟร็ดนะครับ มีแฟนบอลแมนยูหลายท่านนะบอกว่าเปลี่ยนเฟร็ดออกทำไมครับเฟร็ดก็ยังเล่นดีอยู่เลยนะครับผมในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลที่พ่ายให้กับอาร์เซนอล1-0นะครับ บ็อกบาให้กับแฟนันส์พลิกเข้าซ้ายแฟนันให้กับแรชฟอร์ดยิงเรียบร้อยครับ2-0จากมาคัสแรชฟอร์ดแล้วมีสิทธิ์ลุ้นแฮตทริกในเกมค่ำคืนวันนี้ บ้าสุดยอดจริงๆครับมาคัสแรชฟอร์ด ต้องชมครับว่าบรูโน่ แฟร์นันด์สครับถือว่าฉลาดจริงๆครับไม่พลิกยิงเองแต่เห็นแรชฟอร์ดเติมมาก็ต้องจ่ายเลยครับผม แต่หนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดเต็มข้อเลยครับจอร์แดนพิกฟอร์ดพุ่งไปปัดไม่ทันครับ ลูกทั้งเลียดทั้งแรงอันเชลติถึงกับเซ็งครับไม่รู้ว่าเซ็งลูกทีมหรือเซ็งทรงผมตัวเองครับ แม่ แต่ยังไงก็ตามครับแรชฟอร์ดนี่เหมา2ลูกครับ ทักไม่ได้ครับเนมยามาติชออกครับแล้วเอาทางด้านสกอตแม็กโทมิเนสลงมาแทนครับ
Second goal for them here.
เพราะว่ามาติดวันนี้จ่ายบอลพลาดแบบน่าเกลียด2ลูกเลยครับในครึ่งแรกนะครับถ้าใครสังเกตดูดีผมจะอุทานโอ้ทำไมจะจ่ายบอลอย่างนี้กับเนมยามาติช สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับยังไม่กดออกนะครับผมนะฮะอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ZSilver ด้วยนะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลยนะครับผม ช่องนี้ก็จะรวม community เกี่ยวกับฟุตบอลครับมีแต่ภาคบอลเลยครับ ว่าจะตัดไฮไลท์ก็ตัดไม่ได้เลยครับผม นะมันจ่อๆเกินแต่ดูดูคูเร่ยกให้กับทางด้านเบอร์นาร์ด
Sense the threat is there.
เห็นตัว overlap มาแล้วแต่ว่ายังไม่จ่ายครับเข้ากลางมาดีกว่าโกเมส
Chance to play it in.
และดูอารัน ให้มาคาเบิร์ตเลวินจะตีใครแตกหรือเปล่าคือที่อารันพลิกเจอป๊อกบาจิ้มแต่ว่ายังได้อยู่กับอารัน โกเมส อันเดรโกเมสให้กับดีนเปิดก็ยังติดครับ อันเดรโกเมส เบอร์นาร์ด แล้วดูจะเปิด หรือเปล่าเอเวอร์ตัน ยังม้วนหาเพื่อนและยกให้คาเวิร์ดเลวินไม่ถึงกันสติดสกอตแม็กโทมินีส เลนิเลิฟให้วาบิซากา บูโน่ฟานันส์ มาซิยา กินวูดครับ ปักบา วาบิซากาเปิดก็ยังติดครับแต่ว่าดูคเรดักได้อารันให้มาที่คาเวิร์ดเลวินครับ มาแรชฟอร์ด มาซิยา
Manchester United
วไปแล้วครับมาซิยาวเปิดมาให้มา แล้วดูตบเข้ากลางครับป๊อกบาซ้ายมาที่แฟนันส์กระดกหนึ่งจังหวะยิงเลยครับติดทางด้านเลยมิน่า เปิดเลยครับพิกฟอร์ดคาเวอร์เลวินพยายามที่จะพักอก แล้วก็จ่ายมาที่อารันยกให้กับเบอร์นาร์ดทันไม่ทันไม่ถึงครับเบอร์นาร์ดแล้วก็ออกไปด้วยครับ
Throw in here.
ยกถือว่าแรงมากครับผม
Time for a change then.
ดูคูเร่ออกครับแล้วกิฟฟี่ซิกุสันลงมาแทนครับ มิดฟิลด์ตัวลุกเชิงประสิทธิภาพนะครับ ความเร็วไม่มีแต่การจ่ายบอลถือว่าแม่นยำครับสำหรับกิฟฟี่ซิกุสัน ดีแล้วนะครับที่ซิกุสันกับธนาดิชาริสันไม่ลงพร้อมกันในเกมวันนี้ครับ ไม่งั้นก็อาจจะลำบากคนพากนิดนึงนะครับผม ไฟแนนซ์
Possibilities inside the box.
วาบิซาก้า ไฟแนนซ์ เข้าซ้ายแล้วให้วาบิซาก้า เมสันกินวูด เจออารันจิ้มไป อารันให้มาคัลเวิร์ตเลวิน
Gomez.
อันเดโกเมส อารันยกมาที่ดรินส์ คัลเวิร์ตเลวิน โกเมส แม่ติดป็อกบาครับ ป็อกบาวันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเขา
Just clarify the injury situation.
ไม่ใช่เชิงลุกก็จริงแต่ว่าก็ยังนำหน้าที่ได้อย่างโอเคครับ สอดมาเติมเกมได้หลายครั้งหลายหนแล้วดูจังหวะนี้ปอกบาเล่นกับไฟแนนซ์ บูโน่ไฟแนนซ์ ให้มาแรชฟอร์ดครับมาคัสแรชฟอร์ดลุ้นแฮตทริกแล้วครับผมแรชฟอร์ดพลิกหาจังหวะไม่ผ่านโคมันแต่ว่าชอก็ยังดักได้จากแถว2ลุคชอ ต้องมาที่แม็กไวส์ให้กับป็อกบาเปิดมาที่เมสันกินวูดมาที่วาบิซาก้าสกอตแม็กโทมิเนส จัดจ่ายให้กับป็อกบาครับไม่ผ่านซิกุสันครับ ดิน เดโกเมสยกให้กับเบอร์นาร์ดสวยแล้วครับจังหวะนี้เบอร์นาร์ดใช้ความเร็วจะหนีหรือเปล่าครับไม่กล้าแหวกไปเองครับต้องมาและคาเวิร์ดเลวินจ่ายให้กับซิกูซันยิงติดลูกชอครับแม่ ลากเสียงยาวนึกว่าจะไม่ยิงแล้วสุดท้ายก็ยิงติดบล็อกลูกชอครับ ยิงยังไงก็ติดครับวันนี้ลูกชอก็เล่นดีครับ มาซิยาว อันโทนีมาซิยาวคืนที่ป็อกบา กินวูด ป็อกบา เอ้ยติดนิดนึงครับ แล้วผู้ตัดสินจับนกหวีดเป่าหมดเวลาครับแมนเชสเตอร์แต่ชนะ2-0เอา3แต้มกับโอลด์แทรฟฟอร์ดได้แล้วทำให้โอเลกุนนาร์โซชาเก้าอี้ถึงว่าอุ่นขึ้นครับ ไม่เก้าอี้ร้อนแต่อย่างใดนะวันนี้เก้าอี้อุ่นมากเลยครับผมแม่กลับมาเป็นเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้ปกติแล้วนะไม่เก้าอี้ร้อนไม่เด้งแน่นอนครับสำหรับโซชาถือว่าวันนี้เป็นเกมเซฟโซชานั่นเองครับอันเชลติอาจจะได้ซิกจาก กลุ่ม Big Six ว่าเฮ้ยอ่อนให้แมนยูมันหน่อยนะฮะอย่าให้โซชาออกเลยอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ผมมั่วนะครับแบบเป็นซีซั่นนะครับยังไงก็ตามนะอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ZSilver ด้วยนะครับภาคฟุตบอลมีแน่นอนครับไม่หายแน่นอนสำหรับคอนเทนต์ภาคฟุตบอลเพราะว่าประมาณ500กว่าคลิปก็เป็นภาคฟุตบอลหมดเลยครับไม่เยอะจริงๆยังไงก็ตามก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ZSilver อีกครั้งหนึ่งครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามกันได้เลยครับผมเจอกันใหม่นัดหน้าครับ See you.